นี่ครับผมเข้าห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำครับ
โอเคอ่ะได้เลยได้เลยอ่ะเข้าก่อนนะ
ธรรมดาเรานั่งฝั่งนี้เนี่ยเด็กๆมันไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวลุงไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
นี่ครับพี่น้องบัตร บัตรฟุตบอลบุรีรัมย์ครับผมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับผมนี่นี่นี่คือบัตรนะครับผมเข้ามาแล้วพี่น้องนี่ดูสนามให้เลย สนามเท่มากเลยพี่น้อง โอ้ พี่น้องสนามสุดยอดเลย คนเต็มสนามแล้วพี่น้อง แต่นักกีฬายังไม่ลงมานะพี่น้องเดี๋ยวรอสักพักก่อนสักพักใหญ่ๆ แล้วอีกตรงไปห้าห้องน้ำตรงไหนเนี่ย
ห้องน้ำ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมนี่ก่อนไล่ก่อนสักสี่ห้านาทีก่อน
ด้านนอกลงไปด้านล่าง ทางที่เราขึ้นมา
อ๋อของนู่นเลย โอ้ เท่มากเลย มาจุบจับจับให้หน่อยเดี๋ยวผมจะพูดจับตรงนี้เฉย จับโอเค วันนี้ <coughs> เห็นแล้วหล่ออะไรจ้ะ <laughs> วันนี้ก็มาที่สนามบุรีรัมย์พี่น้อง ไปมาดูกันแข่งบุรีรัมย์ กับทีม เกาหลี ก็เดี๋ยวเราสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็คงได้ลงสนามกันพี่น้องวันนี้คนเยอะมากพี่น้องเต็มสนามเลยครับผม โอ้สนามสวยงามมากพี่น้องสนามบุรีรัมย์สนามช้างบุรีรัมย์พี่น้อง โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะแพนให้ดูสนามดู คนเต็มมากเลย <coughs> ขอบคุณมากขอบคุณมาก นี่ไงพี่น้องสนามสวยมากอะสวยงามมากเปิดไฟเต็มแล้วพี่น้องเนี่ย เนี่ย สนามช้างอารีนาที่บุรีรัมย์พี่น้องสวยงามมากพี่น้อง คนเต็มเลยพี่น้องแต่กำลังทยอยเข้ามาพอดีเราพิเศษให้เข้ามาก่อน ได้อยู่ตรงกลางสนามพอดีเลยนั่งตรงกลางสนามพอดีเลยพี่น้อง นั่นประตูซ้ายด้านซ้ายพี่น้องนั่นก็ประตูด้านขวา เราก็อยู่ตรงตรงกลางสนามขึ้นมาสูงนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรชัดดี สนามก็เปิดไฟเต็มแล้วพี่น้องรอนักกีฬาเข้ามาอีกประมาณสักพักหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวถ้านักกีฬาเข้ามาถ้าถ้าไลฟ์สดได้เดี๋ยวว่าจะไลฟ์สดให้ดูนะแต่ถ้าทำไมไม่ได้เราก็ไม่กล้าไลฟ์หรอก เดี๋ยวมีลิขสิทธิ์อะไรเปล่าเราก็ไม่ยังไม่รู้แต่นี่ก็ดูสนามไปก่อนกันแล้วกัน ตอนที่แข่งไม่แน่ใจว่า ถ่ายได้ป่ะไม่รู้ ก็เจอกลัวลิขสิทธิ์เหมือนกันแหละต้องดูอีกที่หนึ่งพี่น้อง ไลฟ์สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ก็มีลิขสิทธิ์ฟุตบอลลีกมีลิขสิทธิ์ แต่ก็ดู ดูแฟนบอลก่อนกันแล้วกันช่วงนี้ แฟนบอลกำลังเข้ามาเลยพี่น้อง มาเมื่อกี้รถเต็มสนามเลยหาที่จอดเกือบไม่ได้ด้านหลังสุดนู้นนะ แต่ก็โอเคแล้ว ซื้อบัตรเข้ามาเรียบร้อย นี่บัตรพี่น้องบัตรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เราเล่นด้วยกันเนี่ยด้านในเขามีตำรวจนะเขาไม่ให้ตีกันนะ
บุรีรัมย์เจลีกเอเชียน
แต่เข้ามาข้างในอ่ะห้ามมอง
ชาเลนเจอร์สองศูนย์ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
อ่าเล่นโทรศัพท์แม่อ่ะ
ฮอกไกโด คอนตาเล่ สปอร์ต บุรีรัมย์ยูไนเต็ดฮอกไกโดคอนตาเล่ซัปโปโรโอเค วันนี้บุรีรัมย์เจอฮอกไกโด ซัปโปโร เวลาสิบเก้านาที แฟนบอลนะครับผมมีแฟนบอลบุรีรัมย์นะฝั่งนี้ อันนี้เจอญี่ปุ่น ญี่ปุ่นน่าจะเละคาสนามเลยวันนี้ผมว่านะ
เขาจะนั่งกลางๆ
เหรอ เออก็ตอนนี้ก่อนก็ได้ แต่มันจะออกยากแค่นั้นแหละ เดี๋ยววันนี้ก็เชียร์เต็มที่นะพี่น้องบุรีรัมย์ พันแท้วันนี้ชอบชอบมานานแล้วแต่ยังยังไม่มีโอกาสเข้ามาดู เมืองทองก็เจอกันอยู่แต่ก็เราเราไม่ได้เข้าดู ค่าบัตรแพงแล้วกันฝั่งโน้นนะ คนเยอะด้วยวันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาดูเนี่ย ในฝั่งซ้ายมือพี่น้อง คนลองทยอยเข้ามาพี่น้องเดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง รอลงสนามก่อน
ให้คุณแม่ปิดก่อน
เพราะว่าอยู่ในกลางสนามนี่มันเชียร์มันมากพี่น้องไม่เหมือนในทีวี เออไม่รู้กันปล่อยก่อนช่วงนี้ งดรับโทรศัพท์ <laughs> อ่าเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมยืนให้ดูนะยืนให้ดูก่อนนะ ว่ามัน ของแฟนบุรีรัมย์เยอะขนาดไหนก็ดูเอากันแล้วกันพี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลยครับผม อันนี้ให้ดูก่อนลงสนามนะพี่น้องให้ดูก่อนลงสนามเดี๋ยวถ้าลงสนามใหม่ทีแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ไอ้เนยมันโทรมาเฉย โอเคพี่น้องพี่น้องดูสินะ ฝั่งโน้นฝั่งโน้นนะพี่น้องนะ โอเค ฝั่งฝั่งนี้คนเยอะมากพี่น้องฝั่งนี้ บัตรพิเศษหน่อยนะบัตร วี ไอ พี เราเยอะไปหน่อยฝั่งนี้ แต่นี่เราก็นั่งอยู่ประมาณกลางๆนะพี่น้องเราไม่ได้ขึ้นไปบนสุดบนสุดแล้วมัน ต้องขอบสนามที่จะมันพี่น้อง โอ้ พี่น้องดูสิ คนเยอะมากพี่น้อง โอเคพี่น้องก็ไงก็ค่อย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมจากช่องมหา ชาแนลช่องใหม่มาแรง ช่องดีมีคุณภาพจะทำเพื่อสังคมต่อไปนะครับพี่น้อง จากช่องมหา ชาแนลโอเคยังไงเดี๋ยว ในในอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับจากช่องมหา ชาแนล